เนี่ยเรา มิ้ว ชื่อจริงเราชื่อนางสาวธิตยาศรีสงคราม ตอนนี้กำลังศึกษาอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่หกแล้ว ใช่แล้วเราอะอยู่ม หกแล้วนะ ใกล้จะจบแล้วอีกไม่กี่วันเนี่ย ใช่เราจะจบแล้ว แต่ก่อนเราจะจบเนี่ย เราจะมาแนะนำตัวเองไงเล่า มาดูกันเลยว่าเราจะแนะนำอะไรบ้าง อย่างแรกเลยนะ คือเราอ่ะเป็นคนที่ชอบถ่ายท้องฟ้ามาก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 ที่สุดเลย ถ้าวันไหนนะแงนเห็นท้องฟ้าสวยๆมาก ก็จะหยิบโทรศัพท์มาถ่ายตลอดเลย เนี่ยเราก็มีให้ทุกคนดูด้วยนะ ดูกันเลย เอ๊ะ เอ๊ะ เดี๋ยวก่อน เรายังไม่ได้บอกอุปนิสัยของเราใช่ไหม เราอ่ะเป็นคนนิสัยร่าเริงนะ ถึงจะมีหลายอารมณ์มั่ง introvert มั่งหรืออะไรบ้าๆบอๆมั่ง introvert นี่ก็ introvert ปลอมหรือเปล่าก็ไม่รู้นะทุกคน แต่รวมๆแล้วเราเป็นคนนิสัยที่เข้าถึงง่ายมากเลยนะ ถ้าเพื่อนๆอยากรู้จักหรือใครอยากรู้จักเข้ามาทักมาคุยกับเราได้ เราให้คำปรึกษาได้ทุกอย่างเลย มีอีกมีอีกเพื่อนๆ เราอะชอบเที่ยวแหละ เนี่ยจะเชื่อไม่เชื่อก็ไปดูกันเลย เที่ยวของเราเป็นยังไง ไปชมกันเลยค่ะ
Hey, lover, won't you treat me right and be with me tonight? Just give me true love and understanding. True love and understanding for the rest of my days. Now you shouldn't have to worry, girl.
มามา มาดูเพื่อนกันบ้าง เราอะเรียนอยู่ห้องสเต็มนะเพื่อนๆ ของโรงเรียนบ้านเหลืองพิทยาสรรค์นั่นแหละ เราอะมีเพื่อนอยู่จำนวนหนึ่ง มาดูกันว่ามีใครมั่ง เนี่ยอันแรกเนี่ยกิจกรรมค่ายคณิต จริงๆก็ไม่ใช่อันแรกหรอก แต่เราอยากเพิ่มให้มันคืออันแรก พวกเราก็นั่งร่วมในกิจกรรมที่น้องๆคุณครูทำให้ มันไม่ได้มีแค่คณิตศาสตร์นะจ๊ะ มันมีความทรงจำที่ดีมากๆ เนี่ยน่ารักใช่ไหมล่ะ มีความทรงจำที่ดีๆต่อกันเยอะแยะเลย จากเนี้ยก็จะไม่มีความทรงจำแบบนี้อีกแล้ว ค่ายทุกค่ายที่ไปด้วยกันอะมีเยอะกว่านี้อีก แต่คงยกตัวอย่างมาแค่นี้ก็พอแล้ว เพราะว่าเพื่อนๆของเราก็น่ารักกันทุกคนนั่นแหละ สุดท้ายนี้เนี่ยเราอยากจะบอกว่าเราอะเป็นคนที่เข้าถึงง่ายมากๆเลยนะเพื่อนๆ อยากให้ทุกคนลองมารู้จัก อยากให้ทุกคนลองมาดูคลิปนี้ดู ถึงจะไม่มีอะไรมาก แต่เชื่อใจได้ค่ะว่าเราจริงใจให้กับทุกคนนะ รักนะครับอ้วน บ๊ายบาย